สวัสดีค่ะพบกับป้าถาเหมือนเคยนะคะ วันนี้ป้าถาจะทำต้มยำขาหมู ใส่ยอดมะพร้าวนะคะ นี่ป้าถาตั้งน้ำไว้แล้วนะ น้ำเดือดแล้วเราเอาเครื่องปรุงใส่กันเลยค่ะ ต้มยำขาหมูนะคะ แล้วก็ขาหมูอ่ะป้าถาจะ ต้มไว้รอบหนึ่งแล้วเพื่อให้มันเปื่อยเร็ว ถ้าไม่งั้นมันจะเปื่อยช้า เอาเครื่องใส่กันก่อนเนาะ ต้มยำนะคะทุกคน แล้วก็จะขาหมูใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่า ขาหมูมันนานเนาะกว่ามันจะเปื่อย แต่นี่ป้าถาต้มไว้รอบหนึ่งต้มเพื่อให้เอามันออก เอาไขมันออก ไม่งั้นมันจะเยอะ นี่ค่ะ ต้มไว้ก่อนเนาะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้ก่อน ป้าถาก็จะ มีเรื่องมาเล่าเมื่อวานป้าถาไปหาหมอมาใช่ไหม และทีนี้ก็มีข่าวดีนะคะเพื่อนๆ ที่ป้าถาคุมอาหารเพื่อดูแลสุขภาพ ผลลัพธ์ออกมา มันก็คุ้มค่ามาก เพราะว่าผลลัพธ์ออกมาที่ป้าถาไปหาหมอเมื่อวานนี้ หมอบอกว่าคุมอาหารได้ดีมาก ไขมันก็ลด ความดันก็ลด อีก5 เดือน ถ้าเกิดว่าคุมได้ขนาดนี้คุมอาหารได้ ยาความดัน ยาไขมันอาจจะลดลง แล้วก็แต่ว่ายา ละลายริ่มเลือดน่ะลดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น เส้นเกี่ยวกับเส้นเลือดมันจะอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นป้าถาก็เลยทำแต่อาหารสุขภาพเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูเนาะว่าถ้าใครมี ญาติพี่น้องที่ไม่ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยก็สามารถคุมอาหารได้นะคะ ไม่จำเป็นต้อง เราอะไรนะกินแบบ รสจัดมากเกินไป เราลดลงนิดนึง แล้วเราก็จะมีความสุขกับชีวิต ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวได้อีกนานนะคะ นี่เราก็รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะทุกคน เดือดแล้วนะคะ ดูเปื่อยยัง น่าจะเปื่อยแล้วเพราะเราตั้งไว้นานแล้วนะคะ ดูก่อนเนาะ เปื่อยแล้ว โอ้ย ในครัวป้าถายุงเยอะ เราก็มาใส่ ยอดมะพร้าวนะคะ เทลงไปเลย เคี่ยวนานๆ น้ำมันก็จะข้นประมาณนี้ ใส่เกลือชมพูก่อนค่ะ เหมือนเดิม สมุนไพรเราหายหมดเลย <laughs> สมุนไพรเราหายหมดเลยนะคะ แล้วก็ หัวหอมค่ะ หัวหอมลงไปก่อน เดี๋ยว มะเขือเทศเราไว้ใส่ทีหลัง เพราะว่ามะเขือเทศใส่แล้วมันจะสุกเร็ว แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนค่ะรอ เราก็มาปรุงรสกันก่อนนะคะ ใส่น้ำมะขามนะคะทุกคน ใส่น้ำมะขามก่อน มะขามที่ภาคใต้เขาไม่แกะเม็ดกัน ถ้าป้าขึ้นไปกรุงเทพไปหาหมอจะซื้อภาคกลาง แล้วก็ใส่ มะเขือเทศลงไปเลยให้มันนัวให้มันหอม แล้วมันก็จะน่ากินมาก ยังไม่เปรี้ยว รสชาติก็ตามที่ต้องการนะคะ เหมือนทุกครั้งที่ทำเราก็ตามใจชอบของเรานะคะทุกคน ไม่ต้องตามใคร เรากินแบบไหนแล้วก็กินแบบนั้น แต่ของป้าถา ของป้าถาจะเป็นแนวสุขภาพนะคะ ก็เลยจะอาจจะเครื่องปรุงอาจจะไม่เหมือนคนอื่น กลมกล่อม แล้วเราก็ปิดไว้อีกรอบหนึ่ง เดือดแล้วนะคะ ช้อนน้ำมันออกหน่อย ขนาดป้าจะต้มน้ำทิ้งรอบหนึ่งก่อนนะเพื่อไม่ให้มันออกเยอะ ก็ยังออกเยอะอยู่ดี ขาหมูไข่ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ใส่ ผักชี อันนี้เขาเรียกผักชีฝรั่งใช่ไหมคะ แล้วก็โรยลงไปเลยค่ะ แต่งหน้าให้สวย เดี๋ยวพอเราจะกินใครที่ใส่พริกใช่ไหมแล้วก็ใส่พริกให้เขาคนไหนกินจืดก็ไม่ต้องใส่ น่ากินไหมคะ ต้มยำขาหมูป้าถาเสร็จแล้วนะคะฝากกด love กดไลค์กด Subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ บ๊ายบายและเจอกันคลิปหน้านะคะ